แฮร์รี่ แม็คไกวร์ชื่อนี้ที่เคยถูกเสียงคอรหากลายเป็นนักเตะที่ควรค่าแก่การยกย่องเป็นที่เรียบร้อยจากวันที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จนแทบล้มทั้งยืนถูกมองเป็นตัวตลกในสายตาแฟนบอลเหมือนโจ๊กเกอร์จนกระทั่งถูกผลักดันให้ย้ายทีมอย่างสิ้นหวังแต่ทว่าด้วยหัวใจที่แกร่งกล้าพี่แกไม่เคยตอบโต้ด้วยถ้อยคำร้าวรานใดๆเอาแต่ก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่อย่างมุ่งมั่นจนวันนี้ได้พังงาดคืนสู่ความยิ่งใหญ่ในฐานะผู้นำแนวรับของปีศาจแดงกลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของรูเบน อโมริมเป็นที่เรียบร้อยจากเบอร์ห้าสู่เบอร์หนึ่งนักเตะที่สู้ไม่ถอยจนคว้าศรัทธาคืนมาได้ด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาตัวเองเราจะมาดูกันว่าอะไรเป็นจุดพลิกผันทำให้เขากลายฟื้นคืนชีพดังหงส์ผงาดจากขี้เถ้า HiLux REVO PRerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ ย้อนเวลากลับไปปี สองพันสิบแปด ครับตอนนั้นแม็กควายโลดแล่นในถิ่นจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้อย่างโดดเด่นเป็นเสาหลักแห่งแนวรับที่แข็งแกร่งติดอันดับ สาม ของทีมด้วยคะแนนเฉลี่ยอันน่าประทับใจรองจากเจมี่วาร์ดี้และเจมส์แมดิสันเท่านั้นด้วยฟอร์มอันร้อนแรงดุจไฟลามทุ่งแมนยูที่กำลังประสบปัญหาเกมรับอย่างหนักเสียประตูไปถึง ห้าสิบสี่ ประตูมากสุดในท็อป สิบ ก็เลยจัดการทุ่มเงิน แปดสิบ ล้านปอนด์ทำลายสถิติในโลกกองหลังก็เพื่อหวังให้แม็กควายกลายเป็นฟานไดคนที่สองการเปิดตัวของเขาครับเป็นเหมือนดั่งความฝันที่เป็นจริงพี่แกคว้า Man of the Match ในเกมแรกที่ถล่มเชลซีไป สี่ศูนย์ ณ โอลด์แทฟฟอร์ดก่อนจะก้าวขึ้นเป็นกำลังหลักของโอเลกุนนาโซชาลงสนามครบทุกนัดในลีกจนได้รับความไว้วางใจให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมแต่ทว่าโชคชะตาก็มาเล่นตลกเมื่อเหตุการณ์ในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ มา สี่ ปีที่แล้วที่กรีซพลิกผันชีวิตเขาราวกับพายุอันถาโถมเมื่อพี่แกเกิดเหตุวิวาทกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ถูกจับกุมด้วยข้อหาอันหนักหน่วงทั้งใช้ความรุนแรงดูหมิ่นเจ้าหน้าที่พนักงานพยายามติดสินบนซึ่งก็ต้องใช้เวลาสองวันไปนอนอยู่ในห้องขังดังนกในกรงจากนั้นฟอร์มการเล่นกระดิ่งเหวไปดังใบไม้ร่วงอาการบาดเจ็บถาโถมเข้ามาซ้ำเติมการเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาเป็นราล์ฟ รังนิกยิ่งทำให้แม็กควายต้องปรับตัวสู่บทบาทสต็อปเปอร์ที่ไม่คุ้นเคยจนสุดท้ายพี่แกก็ต้องถูกเป็นตัวสำรองและยิ่งเมื่ออีริกเทนฮากเข้ามาสถานการณ์ก็ยิ่งตกต่ำดังดวงดาวร่วงร่นพี่แกได้ลงสนามเพียง สิบหก นัดในลีกตกไปเป็นตัวเลือกอันดับ ห้า และก็ถูกริบปลอกแขนกัปตันไปให้บรูโน่แฟร์นันเดสเหมือนเป็นการตอกฝาโลงอนาคตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแต่ทว่าในยามที่มืดมิดที่สุดแม็กควายไม่เคยยอมแพ้แม้จะถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์กระหน่ำซัดดังคลื่นซัดฝั่งพี่แกไม่เคยออกมาตอบโต้ด้วยถ้อยคำที่ขมขื่นแต่กลับมุ่งมั่นฝึกซ้อมทุ่มเทในทุกโอกาสที่ได้รับดังนักรบที่ไม่มีวันถอยจนกระทั่งโอกาสก็มาเยือนจนได้เมื่อแนวรับของทีมประสบปัญหาบาดเจ็บกระนาวพี่แกฉวยโอกาสนี้ครับดังเสือหิวได้เหยื่อแปลเปลี่ยนความกดดันเป็นพลังดังขับ HiLux RevoPrerunner ฝ่าพายุร้ายไปอย่างนุ่มนวลฟอร์มการเล่นพี่แกก็อยู่ดีๆพลิกฟื้นมาราวกับต้องมนต์สะกดจากที่เคยดูถูกดูแคลนครับกลายเป็นชื่นชมจากเสียงด่าทอกลายเป็นเสียงเชียร์ก้องกังวานแม้ในเกมแดงเดือดล่าสุดจะพลาดโอกาสทองยิงประตูชัยที่แอนฟิลด์แต่ผลงานโดยรวมพี่แกก็น่าประทับใจดังบทกวีที่ไพเราะและนี่เป็นเรื่องราวของนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้แม้จะล้มครั้งใดก็ลุกขึ้นมาใหม่เสมอสมควรค่าแก่การยกย่องและเป็นแบบอย่างขอคารวะจิตวิญญาณของนักสู้แฮร์รี่แม็กควาย HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่ง นุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์